ไปดูกลุ่มเพื่อนสี่ภาคค่ะมีการนำยางรถยนต์ใช้แล้วมอบให้กับโรงเรียนค่ายทหารแล้วก็อบต.ในพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดตราดค่ะโดยนำยางรถยนต์มอบให้เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วกว่า หนึ่งหมื่น เส้นค่ะ นายธนาเจริญสุขประธานกลุ่มรวมเพื่อนสี่ภาคพร้อมสมาชิกจากหลายจังหวัดอาทิสมุทรปราการชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะได้ร่วมกันนำยางรถยนต์มือสองกว่า สองพัน เส้นพร้อมข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยากันยุงและสิ่งของจำเป็นต่างๆส่งมอบให้กับหน่วยงานในพื้นที่ชายแดนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่กิจกรรมครั้งนี้ยังมีการส่งมอบสิ่งของใน ห้า จุดหลักก็ได้แก่จุดที่หนึ่งที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่ากลุ่มมอบยางรถยนต์และเครื่องดื่มเพื่อกระจายสู่ประชาชนในพื้นที่ชายแดนจุดที่สองที่ฐานบ้านสะพานหินชุดควบคุมทหารพลานนาวิกโยธินที่สามส่งมอบข้าวสารอาหารแห้งยากันยุงและยางรถยนต์เพื่อสนับสนุนภารกิจของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานลาดตระเวนบริเวณเทือกเขาบรรทัดจุดที่สามมอบยางรถยนต์ให้กับโรงเรียนวัดสะพานหินเพื่อเสริมแนวป้องกันหลุมหลบภัยในโรงเรียนจุดที่สี่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแหลมกลัดค่ะมีการส่งมอบยางรถยนต์เพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนการสร้างบังเกอร์ในชุมชนและจุดที่ห้าที่ฐานบ้านท่าเส้นชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่สามมอบสิ่งของเพิ่มเติมเพื่อใช้ในการปฏิบัติภารกิจ ทางด้านของคุณธนาเจริญสุขประธานกลุ่มรวมเพื่อนสี่ภาคเปิดเผยค่ะบอกว่ากลุ่มรวมเพื่อนสี่ภาคได้ดำเนินกิจกรรมนี้เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วรวมยอดการมอบยางรถยนต์สะสมมากกว่า หนึ่งหมื่น เส้นตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ก่อตั้งกลุ่มเน้นการสนับสนุนกำลังพลชายแดนโรงเรียนและชุมชนพร้อมทั้งยังยืนยันเจตนารมณ์ในการร่วมกันเป็นพลังสนับสนุนผู้อยู่เบื้องหลังทหารไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งนี้สมาชิกกลุ่มรวมเพื่อนสี่ภาคกว่า สี่พัน คนทั่วประเทศต่างก็ร่วมแรงร่วมใจสมทบสิ่งของบริจาคและรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยตนเองก็ถือเป็นอีกหนึ่งพลังภาคประชาชนในการส่งเสริมความมั่นคงและร่วมกันขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยจิตอาสาอย่างแท้จริงค่ะ
ผมเป็นในนามประธานกลุ่มรวมเพื่อนสี่ภาคก็รวบรวมกับพลังประชาชนทุกๆท่านทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นโซนสมุทรปราการชลบุรีระยองจันทร์ตราดก็รวบรวมมาเพื่ออ่าให้กับทางการทหาร
ครับ
แล้วก็อ่าเพื่อพิทักษ์ชายแดนของเราเพื่อเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจอ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดครับผม
ครับ
กระจายกันไปหลายจุดหลายที่ครับผมก็รวบรวมไปครั้งนี้ก็มายางมาประมาณ สองพัน กว่าเส้น
ครับ
พร้อมอาหารเครื่องดื่ม ให้กับ ทางทหารและทางโรงเรียนพวกผมก็ทำได้แค่นี้ก็ขออยู่เบื้องหลังและก็ให้กำลังใจกับพี่ทหารทุกๆคนนะครับ ก็ขอ ขอบคุณที่ปกป้องชายแดนไทยของพวกเราพวกผมก็ขอสัญญาจะไม่ทอดทิ้งพี่ทหารทุกๆท่าน
ครับ
จะขออยู่ข้างหลังและคอยสนับสนุนตลอดไปครับผม